สวัสดีมาที่วัดเพลงกลางสวน มาไหว้หลวงพ่อตาแดง
พ่อตาแดง
ตาแดงแดง
ครับ
ยกเว้นผ้ากับแผ่นทอง
ตาแดงแรงฤทธิ์ ขอให้ปัง
ที่
วัดเทพพล
ปังงวดนี้ปังปัง
ก็ เพราะว่าเป็นทองคนละชนิดกัน
วัดเพลงกลางสวน
ญาติโยมที่จะถวายสังฆทาน
หลวงพ่อตาแดงวัดเพลงกลางสวนนะขึ้นมา
ซึ่งทางวัดก็มีรองรับ
อ่ะ เดี๋ยวไป
ไว้ให้ญาติโยมได้เป็นบูชาหนึ่งชุดประกอบด้วย
ขอโชคขอลาภ
สังฆทานหนึ่งชุดและไตรจีวรหนึ่งชุด ในชุดละ99 บาทญาติโยมท่านใดต้องการเช่าจีวร
มีรอห้าเลยนะ
ก็สามารถไปได้ที่ด้านใต้พระอุโบสถ จะมีสงฆ์จตุรพักตร์ คอยให้ความอนุเคราะห์ญาติโยมอยู่
อืม
ขอให้ญาติโยมทุกคนแข็งแรงสุขภาพดีมีความสุขกันทุกคน
อืม
ในโอกาส จะใช้ประกอบพิธี รับในภาคฤดูร้อน หรือทำบุญแต่งแล้วต้องการถวายสังฆทานก็สามารถมา ติดต่อได้ ประกอบด้วยพระไตรจีวรหนึ่งชุด
ลงมาได้แล้ว
สังฆทานชุดในชุดละ99 บาท โยม อธิษฐานแล้วก็ยกมาตั้งด้านหน้าในพระจะทำให้
หลวงพ่อตาแดงวัดเพลงกลางสวน ราช
ญาติโยมท่านใดต้องการรับพระ
พฤกษ์ตัดใหม่ อืม
อายุเท่าไหร่
ทำไมลงไปแท้
ป.2 โรงเรียน
ไม่มีเลข
ส่งเอกสารไปแล้ว
เลขอะไรก็ไม่รู้
ต้องต่อไปสมัคร
ไม่มีเลขอ่ะ
สมัครมา
ไม่มีเอาไป เออ เหมือนเดิมไม่มี
เข้ามาแล้วนะโอ้ตัวเงินตัวทองนะครับก็ตัวเงินตัวทองจะได้มีเงินมีทองผลิดอกออกใหม่เรียกว่าพอหยิบกระเป๋าตังค์ขึ้นมาก็มีเงินมีทองเต็มเข้ามาเหมือนต้นทองตาแดงเป็นตาเลี้ยงแก้ว
ไม่มี ฮะ มันมีในนั้นมีเยอะ อ่า ต้องเขย่าแรงหรือหล่นออกหมด
เช่นนี้แบบนี้เลยแบบนี้เลยนะครับ สาธุสาธุ ทำบุญไปเยอะนะ สำหรับในภาคฤดูร้อนสำหรับในภาคฤดูร้อนก็จะมี จัดกันนะอยู่ด้วยศาลา
27
ยังโหอยู่เลยสมัยแล้วที่หนึ่งแรก
มองเห็นไหมเนี่ย
เป็นความ
27นะ27 27อ่ะ
ขึ้นมาแล้วแสดงว่า
อันนี้ 27
มีเจ้าภาพเรียบร้อยแล้วนะ
สองข้างล่าง27
อ๋อ ใครเข้ามา100 ล้านโอนได้เลย ลอยมาแดงอยู่ข้างบนนี้ เอาขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
จะตโมธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังขอบคุณอนุโมทนานะ โยม ลุกขึ้นมาดีกว่า
<laughs> จะมาออกงวดนี้เหรอ14อะ
โยมออกมาไปดินด้านบน
เวลาอะไรไม่มีเงินแน่น
แล้วก็มารับน้ำปานะ
โอนมาเลย 14
มารับการประกอบงานขึ้นไปตรงนี้
อ่ ซื้อเลย
แดงนะพรมแดงเขาปูไว้สำหรับ
สอง
ระวังการไฟ
27กับ 14
ก็สวัสดีเฮงๆรวยๆ 27 14 174
อ่า